PlayStation ห้า เปิด พรีออเดอร์ รอบ สิบเอ็ด ประจำเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ จะมีช่องทางไหนบ้างไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับ พบกับผมผ่องธนวัฒน์พงษ์คณะเจริญกับ PGS OON Channel ของเราทำรีวิวสินค้าเกี่ยวกับเทคโนโลยีมากมาย ช่วงนี้มีข่าวสารเกี่ยวกับ PlayStation ห้า มาแนะนำกันก็คือการพรีออเดอร์รอบล่าสุดรอบ สิบเอ็ด นี้ รู้สึกว่าตัวร้านเนี่ยจะเปิดให้พรีกันค่อนข้างหลายร้านทีเดียว ช่องทางการพรีออเดอร์ทั้งหมดก็อยู่ในลิงก์ใน description ด้านล่างลงไปดูกันได้เลยนะครับ จะมีของศูนย์ Sony แล้วก็พวกร้านตัวแทนชั้นนำมากมาย แล้วก็วันนี้เราจะเข้าไปดูกันที่ Sony Store Thailand Banana Life Power Buy แล้วก็ Power Mall ของ The Mall นะครับ ก็ที่ผมเคยกดได้เนี่ยจะเป็นของ Power Mall เพราะว่าคนเนี่ยค่อนข้างที่จะมองข้ามนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่เว็บไซต์หลักของทาง Sony กันก่อนที่ Facebook ของ Sony นะครับ จะเห็นว่าทาง Facebook ของ Sony Store เนี่ยเขาโพสต์แจ้งการ Pre-order ประมาณ หก ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณ หก โมงนะก็ประมาณ สิบเอ็ด โมง แล้วก็ในตัวเนื้อข่าวเนี่ยเขาบอกว่าให้เราสามารถ Pre-order กันได้ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน เวลา สิบเอ็ด โมงเป็นต้นไปนะครับ ที่เว็บไซต์ของ Sony ตรงนี้พวกร้านอื่นๆจะใช้เวลาเดียวกันนะครับเราก็ต้องรอเลือกดูว่าจะเอาร้านไหนต้องเลือกไปร้านเดียวเลย เพราะว่ามานั่งคลิกเนี่ยไม่ทันอย่างแน่นอนนะครับ หลายร้าน คราวนี้เดี๋ยวผมก็จะดูที่ Sony นะ ที่เว็บ Sony เนี่ยก็คือสามารถเข้าไปที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ร้านอื่นๆ ลิงก์อยู่ใน description ด้านล่างทั้งหมดเลย อ่าเราก็จะเห็นว่าอ่าตัวหูฟังตอนนี้มีลงขายแล้ว แสดงว่าถ้าใครที่ตอนนี้กำลังอยากได้หูฟังของ เพลย์ ห้า ก็รีบมากดกันได้เพราะว่าพรุ่งนี้ตอนพรีออเดอร์น่าจะหมดอย่างแน่นอน เพิ่มใส่ตะกร้าไว้ก่อนได้เลยแบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจสั่งจองจาก Sony Store อย่าลืมกดล็อกอินเอาไว้ตั้งแต่เช้า เพราะว่ารอบนี้กำลังซื้อน่าจะพุ่งขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เนื่องจากเป็นช่วงปีใหม่ กระแสคนซื้อเป็นของขวัญกันเยอะมาก ส่วนของช่องทาง Banana ไอ ที ของ Banana ไอ ที เนี่ยเราต้องเข้าไปที่ลิงก์ของเขาโดยเฉพาะนะครับ เข้าที่ลิงก์อื่นเนี่ยจะไม่เจอ มันจะเป็นหน้าที่เอาไว้เปิดจอง โดยที่ลิงก์จองเนี่ยน่าจะขึ้นมาให้กดกันพรุ่งนี้ตอนเช้าวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน .live .live นี่ผมไม่รู้ว่ากดได้กันยังไง เพราะว่าเท่าที่เคยเข้าเนี่ยมันค้างทุกครั้ง แล้วก็เว็บหายไปเสร็จแล้วก็ขึ้นมาอีกทีก็หมดแล้วทุกครั้งนะครับ ก็จะเป็นลิงก์นี้นะ จะเป็นเขาดาวมาแล้ว ก็ Nadz ก็เปิดด้วยคราวนี้ของ Nadz นี่ลิงก์จะมาตอน สิบเอ็ด โมงเลย ในส่วนของท่านที่อยากพรีออเดอร์ผ่านร้าน Nadz ก็ต้องพรุ่งนี้รีบเข้ามา refresh ที่หน้า Facebook ของ Nadz เพื่อรอลิงก์สั่งจอง ในส่วนของ Power Buy แล้วก็ Power Mall สองอันสุดท้ายนะ Power Buy เนี่ยได้โพสต์อย่างนะอ่า Power Buy ก็ได้โพสต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Power Buy เนี่ยเขาจะเปิดสั่งจองผ่านเว็บไซต์ Power Buy จากที่ลองเนี่ยถ้าเกิดมานั่งล็อกอินตอนที่ตามเวลาเนี่ยจะไม่ได้นะครับ ของเนี่ยจะค้างเว็บจ่ายเงินไม่ได้อะไรเงี้ย จากที่ลองกดเนี่ยไม่เคยกดเข้าไปได้ถึงจ่ายเงินเลยนะ Power Buy เนี่ย ถ้าใครอยากลองก็ลองเข้ามาล็อกอินกันไว้ได้ Power Mall อาจจะเป็นเจ้าสุดท้ายที่ดู น่าจะเชื่อถือได้มากที่สุดนะครับ เข้าไปรอกันได้ที่เว็บ M Online นะ แต่ว่า Power Mall เนี่ยข้อเสียของเขาก็คือเขาจะไม่มีการขายเป็นชุดธรรมดา เขาจะมีถูกสุดเนี่ยเป็นชุดที่บวกหนึ่งจอย บวกรีโมท แล้วก็ต้องซื้อเกมด้วยแผ่นหนึ่งราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับของ Power Mall เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าพวกโค้ดลดของเขาพวกนี้จะใช้ได้ด้วยกันหรือเปล่า คราวนี้ผมก็น่าจะลุ้นไปที่เว็บไซต์เป็นทางการเป็น Sony Store แล้วก็เป็นของทาง N A S นะเพราะคิดว่า N A S เพิ่งจะมาเปิดรอบนี้น่าจะรักษาชื่อเสียงของทาง N A S ไว้ได้ดีประมาณหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้ก็อย่าลืมแบ่งเวลามาเตรียมตัวกันสัก สิบ โมงมานั่งรอเลือก store ที่ท่านอยากจะซื้อเตรียมมือถือเตรียมคอมพิวเตอร์ที่แรงที่สุดของท่านเอามาไว้ในการกดด้วยนะครับ